ตี่ยของลูกตอนที่มีชีวิตยอยู่เป็นคนทำบาปไปมากมขึ้นไตเติ้ลนีโ่โหดจังเลยจำได้ว่าเตี่ยเนี่ยดื่มเหล้าบางทีไก่ก็กัดหมาออ <laughs> เอ้ยขอไปตาลายหมากัดไก่เออใช่นะ <laughs> ลมมันขึ้นเตียจับหมามาัดและก็ตีจนตาย oh. บางครั้งก็แมวด้วย oh. อตอนตุูจีนก็ฆ่าไก่ไหวเจ้า oh. ทำทุกทุกปีปีละหกเจ็ดตัว oh. ตอนหลังอายเลยเลิกหมดทุกอย่าง oh. ไปอยู่วัดชอบคุยกับพระเ oh. ตียไปวัดอยู่นานจนมาอยู่วัดโพทองกับหลวงพ่อองค์หนึ่ง oh. ตอนนั้นเป็นสำนักสง์ เนี่ยครับหลังคาแฝดอยู่หลังเดียวและห้องน้ํากลับมาบ้านเตี่ยสร้างพระประธานองค์ใหญ่ oh. มีบริวารซ้ายขวาไว้ที่วัดโพทองเ <Okay. S 1> ตี่ยไปมาบ้านกับวัดจนเดี๋ยวนี้เป็นวัดที่ใหญ่เจริญรุ่งเรืองก่อนเตี่ยตายเตี่ยก็เริ่มคิดสร้างมรูเผาศพเอาไว้เผาท่านเป็นศพแรก oh. Oh. ตอนเตี่ยตายเมื่อวันที่เจ oh. <ม>็ดมกราคมคิดการไกลดี <laughs> สองห้าสามหกเมรุยังไม่เสร็จและเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันตั้งรอเมรุพวกเราลูกๆของเตีย <c oughs> ได้จัดภาพปา่าสร้างเมรุจนเสร็จจนเสร็จแล้วก็ได้เผาเตียเป็นสพบแรกสมความตั้งใจของท่านจริงๆเ <c oughs> <c oughs> ออแหม <c oughs> เป็นลูกที่น่ารักมากเลย <c oughs> ลูกมีวิ่ชายคนหนึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วก่อนเสียชีวิตก็เป็นแบบชาวโลกทั้งหลายคือ ยิ่งนกตกปลาโตขึ้นก็กินเหล้ามันมีครอบครัวก็มีเพื่อนมากเที่ยวก,กินเหล้าตามร้านอาหารเที่ยวผู้หญิงผิดศีลข้อสามบ้างสี่บ้างเป็นประจำทุกข้อไปเลย<ร>บุญก็ทำบ้างในเวลาเทศก,กาลหรือ้าป่าลูกบอกบุญสร้างพระธรรมกายก็ให้แม่บอกบุญสร้างพระธรรมกายให้แม่พี่ชายก็ทำมาร้อยบาท ชีวิตของพี่ชายเริ่มแย่ลงร้านก็ขาดทุนรถก็ถูกยึดลูกก็เอาเงินไปช่วยถ่ายคืนมาตอนหลังก็ป่วยเป็นโรภาษาอังกฤษเอสพอลูกเศร้าพี่ชายป่วยก็คิดหาวิธีทาอย่างไรจะให้เขาหายตอนนั้นลูกพังขาวัดใหม่่หมหมเห็นผู้นำบุญพูดถึงนอนุภาพกันมากก็บอกว่าให้สวดมนต์นั่งสมาธิสิตรงนี้จะช่วยได้มีคนหายกันเยอะแล้วลูกก็ได้สร้างพระไอพี่ชายหนึ่งองค์ เพราะถูกกระวัลที่สี่ตอนสร้างพระลูกถามหลวงพี่ว่าไม่รู้องค์ไหนนะพี่ชายป่วยลูกจะอบุญน,น,นี้ช่วยเขาเขาจะหายไหมหลวงพี่ก็ตอบว่าให้ไปบอกเขารักษาศีลห้าแล้วเขาอนุโมทนาบุญที่ลูกสร้างพระให้เขาแล้วก็เอาพระสรีมหาราธชาาธาตุให้เขาติดตัวเอาไว้เอารูปธรรมกายมีชื่อเขาติดติฐานองค์พเขาดูให้เขากล่าวอนุโมทนาบุญ ก่อนตายเขาได้เห็นคนสี่คนมารับเขาแล้วเขาก็ขอผลัดไปอีกสองวันเ<อ>ช้าวันต่อมาเขาก็ขอทูบเทียนดอกไม้เงินใส่ถาดดอกไม้และเงินใส่ถาดลูกถามว่าเอาไปให้ใครเขาบอกว่าให้หลวงพ่อนะ่ะสิลูกก็ถามไปว่าไหนไม่เห็นมีเลยเขาก็หันมาว่านั่นไงองค์เบเรมเลยทองคําทั้งองค์ไม่เห็นหรือไงอแปลกมากเขาไม่เคยมาวัดพระธรรมกาย ไม่เคยไปกราบหลวงพ่อวัดปากน้ําทองคําเลยแต่ก็เห็นหลวงพ่อวัดปากน้ําได้อย่างไรวันต่อมาตอนตีสามตื่นขึ้นมาออกไปนอกบ้านนั่งพระเพียรพนมมือแต้เป็นนานก็เข้าไปถามว่าทำอะไรเขาก็บอกว่าสาวกของหลวงพ่อธรรมชโยมาสีรูปเขาเลยยืนอยู่หน้าบ้านแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้าแล้วก็คลานเข้าไปนอนบอกว่าพระไปแล้ว สองวันต่อมาเขาก็สินใจตอนบ่ายสามโมงวันที่หายปุมมปันสองห้าสี่สามเอชัยสาวก <laughs> <laughs> หรือเปล่านะเนี่ยเม่อป,ปีสี่หนึ่งกถินงุญยายลูกเขาวัดเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำบุญทุกบุญ<อ>ไม่เคยขาดึ้นธรรมะปฏิบัติขึ้นปฏิบัติธรรมะมั่นคงแม้จะมีข่าวไม่ดีกระตางกระทำบุญเลื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ ลูกก็มีคำถามว่าตอนนี้เตี่ยตายแล้วไปไหนเป็นอะไรทุกบุญตั้งแต่ปี4ี่หนึง่งถึงสี่หกเตี่ยได้รับหรือเปล่าถ้าเตี่ยกำลังลำบากลูกจะทำอย่างไรดีคะพี่ชายลูกตอนนี้ตายแล้วอยู่ที่ไหนทำไมก่อนตายเขาเห็นแบบที่เรามาทั้งๆงที่ไม่เคยมาเห็นอะไรที่วัดพระธรรมกายเลยแล้วเขารู้จักชื่อหลวงพ่อธรรมชโยได้อย่างไรด้วยคะ mm hmm. เขาจะต้องโดนตัดสินทีโยมโลกไหมเขามีอะไรจะลดมารับหรือเปล่าโ ว่าตอนที่ลูกไปปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านปฏิบัติธรรมลูกฝันว่ามีคนนุ่งผ้าแดงคล้ำจูงกระเบนเสื้อไม่ใส่ตัวใหญ่ได้มาอยู่ใกล้ลูกชี้มือมาแล้วก็บอกว่าให้ไปบอกพี่ชายว่าให้รักษาศรรีลปฏิบัติธรรมเลิกกินเลิกเ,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 กเกที่ยวได้แล้วความตายมาถึงตัวแล้วอย่ามัวหลงระเริงกันนักพอลูกกลับไปบ้านพอดีพี่ชายทั้งสามคนก็มาโดยไม่ได้นัดหมายก็เลยเล่าความฝันให้ฟังตอนนั้นพี่ชายคนนี้ยังไม่ตาย ก็เตือนเขาแต่ไม่มีใครเชื่อเลยต่อมาพี่ชายขคนนี้ก็ตายลูกไม่รู้จะทำอะไรดีกับพี่ชายอีกสองคนนะเจ้าคะอ่ำมาเลยคุณเตีย่ยตายก่อนตายเนะี่ยท่านเห็นภาพพระประธานแวบ,บเข้ามาแต่ว่าท่านนะ่ะมีอัยาศัย เป็นคนใจร้อนโทสะจริตสักหน่อยเลยไปเกิดเป็นยักษ์นาดุแต่ว่ามีผิวสีทองคำแตกต่างจากยักษ์ตนอื่นเพราะบุญที่ไิ้สร้างพระประทานเอาไว้มีวิมานเป็นทองใหญ่ปานกลางอยู่ชั้นจาตุมหาราชิกา,ส,าสุนพิชาย ที่ตายด้วยโลกเอสตอนตายใหม่ๆเจ้าทีก็พาพปยมโลกมีทั้งบุญทั้งบาปได้นึกถึงบุญที่ทำเพียงเล็กน้อยกับบุญที่เคยบวชพระและบุญที่ทำก่อนตายที่น้องสาวแนะนำกับกรรมที่ทำเป็นอาจินกรรมคือยิงนกตกปลากินเหล้าทิ้วผู้หญิงที่เป็นโลกเอสพระญายมราชจึงพิพากษาให้ไปเกิดเป็นกุมภัน ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกตามปกติบนสวรรค์ชั้นจตุที่เป็นคุ้มพันธนีเจ้าหน้าที่บางท่านจะมาทำงานในยมโลกหนึ่งปีกับสามเดือนบ้างหกเดือนบ้างแต่พี่ชายมีวิบากกรรมมากต้องมารับเวรเป็นเจ้าหน้าที่เก้าเดือน oh. พักสามเดือน oh. คือมากกว่าคนอื่นเขา ดีไป่ทำทั้งปีเนะี่ยก่อนตายได้เห็นภาพอะไรต่างๆที่เห็นเป็นหลวงปู่มั่งเห็นเป็นสาวกอะไรมั่ง <c oughs> <c oughs> เป็นเพราะบุญบันดาลให้เห็น oh. จากการทําบุญช่วงสุดท้าย <c oughs> ซึ่งจริงแล้วพี่ชายเคยเห็นภาพหลวงปู่ทองคํามาก่อนโดยน้องไม่รู้คือ oh. มันมีภาพหลวงปู่อยู่ไง แต่น้องสาวก็ไม่รู้ครละบุญก็เลยบันดาลส่วนอีกวันหนึ่งเนี่ยจริงแต่ตีสามถึงเจ็ดโงเช้าจะเห็นสาวกเลเพราะเพอเพอเพราะคิดไข้<อ>แต่ก็ดีก็เป็นฝ่ายกุศลกรรมจึงชะลอไม่ให้ไปมาหารล,ลกอ้ให้มาเป็นเจ้าหน้าที่ในยมโลกก่อนครับส่วนที่ตัวเองฝันเห็นน่งจงก็เป็นอะไรต่างๆม,มานั่นนะเกิดจากความคิดที่สั่งสมมา เพราะไม่ชอบหน้าพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวเดือดร้อน oh. กับกรรมนิมิตของพี่ชายเอง oh. พอดีมาพร้องกันเข้ากับชีวิตจริงก็เลยฝันไปอย่างนั้น oh. บุญที่ทำให้กระท่งไปให้เตียเตียก็ได้รับบุญทุกบุญเตียบตอนนี้ภูมิใจในบุญตัวเองที่สร้างพระประธานและมักจะดูยกแขนมาดูผิวสีทองคำ ซึ่งแตกต่างจากยักษ์ตัวไปจะผิวดำครับครับแต่นี่ผิวสีทองคำเ<อ>ตียจึงภูมิใจมาก<อ>เป็นยักษ์ที่มีความภาคภูมิใจคราวในตัวเองเหลือเกิน<อ>เดินไปที่ไหนก็ยกแขนดูไปเรือ่อยๆสีทองคำคแล้วก็ขอบใจลูกที่ส่งบุญไม่ให้ได้รับหมดทุกบุญแหละ พี่ชายก็เช่นเดียวกันแล้วก็ดีใจถ้าส่งไปให้อีกจะได้พ้นกรรมเร็วๆเข้านี่ก็เป็นเคสสตี่สั้นๆในวันนี้